เปิดภาพหนุ่มคนดังของไทยหนึ่งเดียวที่ได้รับเชิญในพิธีเสกสมรสของเจ้าชายบรูไน วันที่ 11 มกราคม 2567 มีรายงานว่า เจ้าชายอับดุลมาทีนแห่งบรูไน ได้เข้าพิธีเสกสมรสกับอานิชา อิซา คาเลบิก ณ พระราชวังอิสตานา นูรูล อีมาน ในบันดาร์เสรีเบกาวันเมืองหลวงของบรูไน โดยในวันนี้เป็นพระราชพิธีพระราชทานแป้งและน้ำมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีเสกสมรสที่ทางการบรูไนจัดขึ้นเป็นเวลา 10 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามภายในงานนี้คุณบอส มีนชัยนันท์ นักธุรกิจและผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล น้องชายของสสแบงค์สุพนัทมีนชัยนันท์ก็ได้รับเชิญให้เป็นแขกคนพิเศษ ร่วมงานพิธีเสกสมรสของเจ้าชายอับดุลมาทีน และคุณบอสก็ได้ถ่ายรูปภายในพระราชวังอิสตานานูรูลอีมานมาอีกด้วย ทั้งนี้คุณบอสและเจ้าชายอับดุลมาทีนถือเป็นพระสหายที่สนิทสนมกัน โดยที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรี และปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ และผังเมืองจากมหาวิทยาลัย University College London UCL โดยคาดว่าคุณบอสและเจ้าชายอับดุลมาทีน อาจจะรู้จักและสนิทสนมกันตั้งแต่สมัยเรียน ซึ่งบ่อยครั้งที่มักจะมีภาพของคุณบอส ที่ได้ร่วมงานวันเกิดที่จัดขึ้นเป็นการส่วนพระองค์ของเจ้าชายอับดุลมาทีนบ่อยครั้ง และภาพความสนิทสนมกันกับการที่คุณบอสได้เข้าร่วมชมการแข่งขันโปโลของเจ้าชายอับดุลมาทีน ขอบคุณที่มาจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ